พี่นกกนกวรรณสารวัตรค่ะ
พี่นกกระดกวันสับปะรดที่เราเห็นด้านหลังปลูกเยอะไหมครับ
ก็1ไร่กว่าๆค่ะ
1ไร่กว่าๆตอนนี้สับปะรดอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ก็ประมาณ16 เดือนเศษ
16 เดือนเศษๆแล้วสับปะรดที่ถืออยู่ตรงนี้นะครับแบบนี้ถือว่าสมบูรณ์ไหมครับ
สมบูรณ์มากค่ะ
สมบูรณ์มากนะครับขนาดใหญ่ไหม
ค่ะ ลูกใหญ่
ถือว่าลูกใหญ่เนาะ
ค่ะ
นะครับ10 กว่าเดือนนะครับที่ดูแลมันมาการเจริญเติบโตความสมบูรณ์ของต้นเป็นยังไงครับ
ความสมบูรณ์ของต้นก็ต้นใหญ่มาก ค่ะ
ดีกว่าทุกปีที่เคยทำมาไหม
ดีกว่าทุกปีที่ปลูกมา
ดีกว่าทุกปีเลยนะครับเพราะว่าเราทำมาเคยทำมาหลายรุ่นเนาะ
ค่ะ ค่ะดีกว่า ทำมาหลายรุ่นหลายรอบแล้ว
โอเคนั้นมีประสบการณ์เรื่องสับปะรดพอสมควร ทำไมมันถึงดีกว่าทุกปีเป็นเพราะอะไร
ทำไมมันดีกว่าทุกปี ก็เริ่มมาใช้โฟทีน ประมาณ เกือบ2 ทองแล้ว
อ๋อนะครับ
ค่ะ
ใช้4T
เอา 4T มาใช้เอามาฉีด
ค่ะ ค่ะ เอามาฉีด
ทุกครั้งที่เราฉีดพ่นเห็นการเปลี่ยนแปลงของต้นยังไง
เห็นการเปลี่ยนแปลงของต้นคือ ฉีดไปประมาณสัก1 อาทิตย์ ก็จะรู้เลยว่า ต้นมันจะเขียวขึ้น สด ขึ้น ต้นน้ำ
ก็คือต้นสับปะรดเนี่ยพอหลังฉีดเข้าไปปุ๊บมันสดชื่นขึ้น
สดชื่น
เหมือนกับได้น้ำได้ฝนอะไรอย่างนี้เลยนะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วดูแล้วทนแล้งมากขึ้นกว่าเดิมไหม
ก็ดีกว่าอยู่
เพราะว่ารู้สึกว่าช่วงหลังๆเนี่ยหลายๆปีที่ผ่านมาเราเจอปัญหาเรื่องของแล้งเนาะ
ใช่ คือ โปรตีนนี้คือผสมน้ำเราได้ฉีดพ่นมันก็ได้มีความชุ่มชื้นไปด้วย
ไปในตัวเนาะ
ใช่
นะครับแบบนี้จะใช้ต่อไปไหมครับ
ก็ใช้ต่อค่ะ
ความรู้สึกของพี่ที่เอา 4T มาใช้กับ ฉีดพ่นสับปะรดเนี่ยเป็นยังไง คิดว่าถูกหรือแพงยังไง
คือตอนแรกก็ รู้สึกว่าแพงไปหน่อยนึง แต่พอ มาคิดดูก็คุ้มค่าที่เห็นผลผลิต ค่ะ
นะครับความรู้สึกครั้งแรกก็รู้สึกว่าแพงแต่พอซื้อมาฉีดมาใช้แล้วก็คุ้มค่า
คุ้มค่ากว่า
นะครับก็ถือว่า เป็นประสบการณ์การใช้ 4T
ค่ะ
นะครับถามอีกนิดนึงนะครับถ้ามีคนมาบอกว่าเอ้ยอย่าเอามาฉีดเลยอย่าเอามาใช้เลยไม่ดีหรอกนะครับเชื่อเขาไหม
อ๋อไม่เชื่อค่ะ เพราะคือทดลองใช้เองแล้ว
เราทดลองใช้เองแล้วด้วย
ค่ะ
ปุ๋ยที่เราเคยใส่เช่นปุ๋ยบำรุงปุ๋ยเพิ่มความหวานของสับปะรดเนี่ยนะครับทุกๆรอบที่ผ่านมากับรอบเนี้ยนะครับ รอบนี้ใช้มากหรือใช้น้อยลงยังไงครับ
ก็ใช้น้อยลงกว่า